ตาปอยย้อนต่ำต้อยน้อยวาสนา สบายคนนอกสายบ้านโปรให้ยายอมรับจนได้ แค่กายบางตาก็ยอมทางป่าไปเอาผัวมาให้ทุกคืนนอนกอดลูกชายบอกกับหัวใจบ่ได้นอนกอดนาง
แต่ขอเสียงคนโสดแน่แล้ว อยู่น้ำกันจะโสดแจงนะพี่น้องขอบคุณน้ำใจจากพี่แม่น้องพ่อน้อยพี่ดาวพี่เบมพี่เปิ้ลด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนครั้งสุดท้ายแม่ของพี่ชายโอบน้องมาเบาได้สนภายนอกได้บอกได้ซ้ำกับพอใจเอาคุณก็สมโชคเอาสำนี กับพ่อก่อนที่อำลาก่อนที่มาเขาสิบป้าเจ้าของ แม่นางมันดีลูกให้เสียที่เป็นทุกข์ ออกกอดเกียร์ก็กอดเสียเป็นของ แม่บอกคนนี้ขอบคุณที่พ่อเด้อ ขอบคุณครับ คืนนี้คืนนี้ขอเป็นของพี่เมื่อเจ็บเขาสิได้แอนน้องขอนอนก่อนอำลำก็สิห่างไปกันไปเป็น ใจคืออายเสียดายเด้ เสียดายเก็บนวลนาง ปากบางเขาคงสิจูบเปิดคืนนอนยังรอเขาคงจะชมหวานชื่นกินแล้วคำกลืนที่นำเนื้อเด่นอยู่ พูนเหลียใจแห่งลายมองเขาเคยไม้มือสิตื่นเขาสูนได้แค่เสียดายตัวเองคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้ เป็นรางวัลอยากมาพี่น้องลูกกันลังเด้อแฟนน้องแต่ครองเงินสูงหนังใหญ่ อากายก็สมขาดไปคนอายแม่นว่าสมได้เคยชมแล้วน้องจงเก็บอินออกที่นี่ออกเก็บสองนาง กอดสักหน้านางวันสุดท้าย อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อเสียดายเด้ เสียดายเก็บนวลลาง หน้าผากบางเขาสิจุกเปิดคืนนอนยังระพอเขาเคยสมบัติชื่นกินแล้วคำกลืนที่นำเนื้อแน่นอยู่ แห่งลายมองเขาเคยไม้มือสิเข้าสู่ได้แค่เสียดายตัวเองคิดแห่งตูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไป เป็นรางวัลเอา สุขสันต์เสนอแฟนอองไปครองเงินสูงหลังไง หากชายก็เห็นอะไรคุณอายเป็นตาคงใจแม่ชมและน้องจงเด็ดกินน้องกองที่กองเดียวสองสาม ลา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 สัน นางวันสุดท้าย ขอบคุณแม่กองครับขอบคุณพ่อด้วยวันนาด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณความหักความแพงพี่น้องหกสีพี่น้องมาไกลเที่ยงสูงหมดสกุลครับ
เราคนเดิมส่งมาเป็นเดิมจำไม่อนงจากใจบ้านคิดป่าดงคนจนที่ยังรักนางก็มีไม่มากมายจากใจที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบไม่บังคับตามใจเดียวหากที่ดังคนบนหนทางวิงวอนอ้อนแฟนเพลงได้ ก็มีเจ้าของไป เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายกะที่ของสั่งซ้ำละบออยากรู้ละกันบ่จอกะจองทิ้งไปเลยดังบัว ดังบัวทิ้งไปเลยดังบัว ไม่สะดวกไม่ฟังคำตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่ฟังคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีได้ปมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความพักเพียรรักนางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบ ส่งใจแม่ มาสามที่สองขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่ด้วยนะครับ เจ้าของห้องคงตายแน่ คงตายแน่เห็นโอนแก่กันหน้าทวนหากเป็นนวลบอกงอที่ตามจอเธอละจังแม่นเบาสุดเตือนหัวอกพังดังแก่ ดังแก้วหัวอกพังดังแก่ หากดวงใจไม่แก่ไม่ตอบจดหมายหากดวงใจไม่แก่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งคืนมา ทั้งสามซอง
ดวงใจเอ้ยทำไมไหนเอ่ยคิดถึงเขา หัวมาเห็นเขานั่งคุยชาย ภาพติดตา บอกว่าไม่ลืมมัน ทางก็ทำแขนแต่ ทีนี้ต้องลืมเขา เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ หากวันลืมเขาเรือเข้าตา คือภายนาคิดไปได้ ยาว มีน้ำเดียวหัวใจของคนลืมมันแล้วคงจะคู่สิ่งหัวสิ่งหาปะบาปยางนอของสัตว์ไม่มาเสียแต่เข้ากับถามตัวมาเขาก่อนตั้งแต่หน่อยเขาไม่รู้หักไปลำกว่าก็เริ่มพอไหลที่มาถอยจากก้อนก่อนให้ความเมตตา เธอจะรักมากับพี่ถึงห่วงห่วงเธอทุกวันจันทร์ช้ำดวงไม่มาดวงมาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบ ตัดอะไรไม่ดีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี หากเธอนี้รักนี้ มาบันมาไหวมาอ่อนมาบนขอตับไปไม่ปากนั้นจะยิ่งคิดถึงแต่เจ้าเดี๋ยวที่พ่อตนย้ำว่าคนสวรรค์แท้เทียมที่คนแท้ในมองคนความเทียมกับเพื่อพอเจ้าที่ได้ แต่ทางหัวใจ เปรียบถึงน้อง
อาจถึงเวลาครับผมแล้วยัง
จะเป็นหยังวะ
กินลำ
เพิ่นตำแหน่งเจ้าแล้ว
เอาตัวไปเฮ็ดหยัง
แม่ครัว ให้พระเอกเขารับพุ่นน่ะ
ผู้ใดพระเอก
นั่นน่ะชุดสีเหลืองๆนั่นน่ะ
โอ้ยตาบอดสีหาพ่อคนหนึ่งชุดแดง เอาล่ำสันพูดเป็นพระเอกให้พี่น้องฟัง เอาเห็นหยังไปแก้วกัน
10 นิ้วยอยืนน้อง คณะญาติผู้มาชมบาดลมลม คือแฟนหัก หักอุลาภวายิ้ม เต็มสติมในคืนนี้สัทธาห่วมสามัคคีจัดดนตรีหมอลำมู หนูภารวิเศษศิลป์ยังคงอยู่ อนุรักษ์พื้นบ้านอีสานไว้ให้อยู่นาน ขอบคุณแฟนทุกบ้าน ที่ยังหักบ่ผักใส คือน้ำใจที่แฟนเชียร์ห่วงหาบ่วังเห็น เปรียบคือจันเพ็ญแจงพวกลูกหลานได้ย่อแย้งแสงประกายใส่ซอง เป็นหนทางเปิดปองมาสนองทุกท่าน ในวันนี้ได้มวนยิน โอ้ยแฟนแฟน พี่น้องเอ๋ย บุญนำคือน้ำเท้าข้าวอาศัยอยู่บ้านทง ใจพะวงเกี่ยวของน้ำนองผู้อยู่กรุง ส่งน้องเรียนตำรวจปีสุดท้ายลำบากหลายบ่ได้จบ อนาคตข้างหน้ายังสิได้ดอกเพิงบุญ น้องจำรัดน้องบุญมา
ครับ
ขั้นน้องจำนงเรียนจบตำรวจแล้วนะ ครอบครัวเฮาคือสิบ่ถูกปัญญาปานนี้จังได้ก็พากันอดสมอดสาวเด้อน้องหลาเด้อ
ครับแต่ว่าตอนนี้น้องทั้งสองนำไปสู่ส่วนไอไปเหตุการณ์เหตุงานซะได้ไอ
แม่น้องหลา สิไปเหตุการณ์จังไหน อีพ่ออีแม่อยู่บ้านไผสิเบิงสีแย่งสองเขาบ่ค่อยถือกันพิษกันปองปองแปงแปงสู้มือเสได้ไอว่านานา พ่อครับแม่ครับ บุญนำกับน้องๆไหวครับ
ไหวครับ
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าลูกหลานเอ้ย
พ่อครับแม่ครับเป็นมาแต่ย่ำไหนนอครับคือใบสูเมเสียงแท้แต่ว่าเบิงสีนายสีตาอีพ่อนะคือบ่ซืนบ่บานนะครับพ่อ
พอมาตั้งแต่โดนโดนพลลูกหลา
อ้าวมีเรื่องในใจก็เว้าสู้ลูกสู้เต้าฟังพอลุงฟัง
ในใจคอยนั้นมันมีอยู่เท่า
เอาเว้า
รถยางหัวทีนี้
ฟังลูกหลาไป
เส้นเขามาเราเลยว่าสบายใจ
ฟังเด้อลูกหลานฟังสิว่าฟัง
เว่าสู้ลูกเต้าฟังพอเอา
เอาว่า
โอ้ยพอนี่ว่าอยากเบาห่างแมงเงาผัดมาแง่
เอาว่าที่บอกเพิ่นล่ำ
ว่าอยากเบาเท่เท่ห่างแง่ผัดแง่มาหา
แง่ใส
หางแง่ไปใส่ก็เว้าให้ลูกให้เต้าฟัง
แง่ซ้ำนี่ล่ะ
เอา
ไปเฝ้าเจ้าหูจักว่าเดี๋ยวนี้
จะเฝ้าไปตายยัง
ไปสิเฝ้าไปเก็บบักม่วง
โอ้ย
บักม่วงมันกำลังสิขอบ
ก่อนแล้วเนี่ยจะมาสั่นเมื่อกี้คักแท้
สั่นนาลาปีนายังมาล้ำให้เพิ่นฟังไหม
ผู้ใดเขียนให้เจ้า
นั่นดิ นั่งนาเรียมเมาเมาเจ้าไหนนี่
ไหน โอ้
ว่านเขาแล้วไปบุ
เขียนสั่นโพดก็ที่เฝ้าไปบ้านเขาหน้าปังพี่น้อง
โอ้แต่ไงสำนักทักก้อนลาผู้บอกม่วงหลายยี่ดอก ใครบอก
ล้างไปสิล้ำ
เอาล้ำ
หน่อยพักปนันว่ารู้เรื่องดอก
ล่ำไม่ลูกฟังนู่แม่ บ่วิชิวแม่
แม่ได้ฝากก้าวตั้งจ่าโตบุตรตาง ความกังขาในใจได้ไทยควนขบวนเรื่อง ตามฟังเสียงคนเบาครอบครัวเฮายังจนอยู่ มีแนวใดให้หาสู่ ส่งน้องเรียนเพียนส่งทาย ท่านจบแล้วเสียสวงใจ เอ ลูกแม่ เอ
สำรวจสิบล้อปืนขึ้นผู้พุ่นละบัดนี้
ลูกหลาเอ้ยเรื่องว่าลุงพร้อม เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่กำลังรุ่นเรื่องเงินทุนส่งน้องต่อ บ่มีแนวสิคิดต่อเหลือแต่เนื้อหน้าทงหน่อยบ่ท่านได้จองจำไอ้ว่าบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยพ่อมึงเนี่ยเขาไปจำกับเขาแก่จังตั้งปีที่แล้วคุณ เดี๋ยวนี้ครบกำหนดเพิ่นสิมา ครบกำหนดสิส่งต้นส่งดอกเพิ่นแล้วเงินบ่ท่านได้มีพ่อบาทอยู่แม่สมาอุกอังทางเทค่ะแก่ลูกหลา สิได้ใส่
มันบ่แม่นตั้งแต่เรียงนั่นได้ลูกหล่ะเอ้ยเมื่อวานนี้ไปสนีเขามาส่งจดหมายพอยังบ่ทันได้กล้าเปิดอ่านอยู่ตอนนี้
เอาพอท่านมาเปิดอ่านสิรู้เนื้อความในจดหมายดีครับพอ
ซีเมน
จดหมายตีเดี๋ยวนี้พ่ออันเนี้ยนะ
แมน
ซ่องเนี่ยตีพ่อเดี๋ยวนี้นะ
จดหมายสุดที่รักเพิ่นเขียนมาขอเงินคือไหนผู้พอวาน่ะ
นั่งเฝ้าสามมือแล้วบ่กล้าอ่าน
โอ้ยพ่อ เจ้าพอเปิดอ่านเจ้าสีหูจังไหนนี่จดหมายน้องไส้เจ้าลูกไส้เจ้าเนี่ยลูกไส้ลาเจ้าตัวนี้พ่อ
เศร้าเศร้าหยุด ห้ามเปิดแล้วก็ห้ามอ่านเดี๋ยวเราพอไม่อยากรับรู้เข้าใจบ่
ไหว ขันว่าเปิดว่ามันสีหูจักอย่างเดียวนี้พ่อ เมื่อนี้ผมจะอ่านสู่ฟังเลยเนี่ย
ให้เขาอ่านโลด
ให้เขาอ่าน
น้องแม่เนาะ
ฟังเด้อเพราะ
อาเทียเขาเอาเงินมาให้มันนั่นเด้
ฟังเด้อผมสิอ่านสู่ฟังเลยเนี่ย
เอา อ่านก็อ่านซะ
อ่านเมื่อตุ
กราบสวัสดีพ่อกับแม่ที่รักและเคารพ
โอ้ย
ตอนนี้พ่อกับแม่เป็นอย่างไรบ้าง
ก็นั่งเหงาอยู่นี่ล่ะ
สบายดีไหม
สบายดี
ส่วนผมสบายดี ตอนนี้ผมมีความจำเป็นต้องใช้เงินจำนวน 30,000 บาท
30,000 ค่อยว่าแล้วตัวบาทนี้เป็นจังไหน
แม่มึง
ยังไม่รวมทั้งค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาท
40,000 บาทเอาซะแม่เอา
หนังขาว
พอหลวง ไม่จะฟ้อนใส่หยังเดี๋ยวนี้
เขาอยากได้เงินจะไปฟอดอย่างพะลุง
ฟอนใช้เงิน40,000นี่หรอ
โอ้ยพอลุงยังถูกยังง่ายเจ้าก็ยังมวนเสยเนาะ
โอ้ย
เป็นหนี้เขาได้หนีพ่อลุงเนี่ย
นี่ที่นั่น
หวังว่าพ่อกับแม่คงเข้าใจ ถ้าผมเรียนจบตำรวจแล้วผมจะรีบส่งคืนให้กับพ่อกับแม่ทันทีปอลอ รักพ่อกับแม่มากที่สุดในโลก จากว่าที่ร้อยตรีจำนงคงไม่ลืม
นาน เป็นจังไหนละบาทฮะนี่เจ้าได้ยินเต็มสองหูเจ้าแล้วไปเท่าสำเนียงฮะเงิน40,000 50,000จะไปหามันตั้งไหนไม่เขาฮะ
อ้าวบ่มีก็ต้องหาบ่มากก็ต้องยืมตัว ได้ยินบ่ลูก สิได้เป็นตำรวจแล้วอีกเทอมเดียวก็สิได้เป็นตำรวจไปบ้านเจ้าอยู่ทางไหนไปหามาให้ลูก
แล้ว
แค่40,000ซุ่มแซงเจ้าขายบักม่วงได้หลายๆเอามาไปส่งลูก
กะทิว่าแม่นย้อนเจ้านี่ที่เท่าสำเนียงเหรอคอยยังได้เป็นที่จังสี่คู่มือนี่ยามพระบ้านคอยพ่ออยากมุดขีดินแก้มหนีพุ่นตัวกะจะว่าแม่นย้อนเจ้านี่ติเหรอ
อ้าว มึงทราบว่าสิขี่ขา ขาวแท้เป็นพ่อคนแหม ไปหามาให้ลูกให้ได้มื้อนี้ สิได้เป็นพ่อเป็นแม่ตำรวจแล้วมึงก็ขี่ไล่แท้
คอยมดมองหาแล้ว
เอา
มันสี่มันหามันจะไปหามาจากไหน
ว่า
ฮะ เจ้าสิคอยไปหาใคร
กูจะมาแท้ มึงเข้ามาเนี่ยกูจะเตะข้าปากบักอันนี้นะเออ
โคตร
พอลุง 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 ผมไม่ห้ามเจ้าคือสุกไส้เดี๋ยวเนี่ย
เอา พอลุงสู่ใครเดี๋ยวหัน
สุกไส้เหรอเนาะ
ถ้าพ่อกูเศร้าก็รอกันดีอ่ะมันเป็นกิจวัตรประจำวันให้มันขากันมาแล้วชักอย่างหรือของ
สัวซ้ำห้ามซาดให้ขาด
นี่แต่กูสิได้ย่างเมียบ้านแล้ว
แม่ครับ
หัวใจไป
แม่ครับพ่อครับ เศร้าเถียงเศร้าดาเศร้าตีเศร้าหาก่อนนะครับอยากอายให้บ้านให้เมืองเพิ่นได้เป็นหยังคุณอ่ะเพิ่นมาเบิ่งเต็มอยู่นานา
ไอ้หีแม่มันอย่างครับ
พอแม่เอาจังสีซะผมว่าน่ะนะ ผมสิไปขอลองเท่าแก่จ้างเพิ่นเบิงเพราะว่าใบเฮียนใบหน้าเฮาก็อยู่น้ำเพิ่นขอเติมอีกจัก 3-4 หมื่นคือสิบ่เป็นปัญหาดอกครับแม่
บาดบาลาสิไปขอตื้มน้ำเถ่าแก่จังอีกทีลูกลา
แม่นละครับแม่
มึงเห็นบ่บักเทามึงเห็นบ่
เออคักอยู่หรอก
ลูกเกิดมาไงรุ่นเขายังไม่ปัญญาสิไปเอา ใบหน้าอยู่น้ำเขาไปขอเพิ่มอีกจัก 4-5 หมื่นเขายังขืดพ่อบัดมึงอย่าเท่าซื้อๆบักหวังหวัง
เออคักอยู่หรอกไปถึงยกให้เจ้าหรอกเป็นหัวหน้าครอบครัวไงอยู่เดี๋ยวนี้เฮ้ย
เศร้าดอกครับแม่อยากอาย
โอ้ย
คนมาเบิ่ง
ไปลูกหลาไปพ่อลุงเอ้ยพาลูกพาหลานไปหาเฒ่าแก่จัง
พอลุงจะเป็นหยังดูเนี่ย
เจ้าเป็นหยัง
เครียด
เครียดหยัง
จน ขี่ก็แตก ลูกกู
โอ้
เอฟแบบนี้
เออ
สีซอยเขาอยู่บนเตายะโสกันเห็นว่าในเสียมาเลยในเสียเนี่ย
ซาดไหนเพิ่นสีซอย
ฮะ
เพิ่นสีซอยซาดไหน
โอ้ยกับแม่ป้าคำกองกับมาแม่อุไรกับมาเพิ่นจะมาซอยเขาอยู่
ซอยแนวใดละบาด
นี่ซอยอีหลีบ่ล่ะ
ว่าซอยที่ไหนบ้างได้เพียงเพียงแล้วพอลุงเนี่ย
พอลุงมีเงินมานั่นดิพอลุงเอามาผมยืมจัก40,000ส่งไปให้น้องได้เป็นหยังพอลุง
ระดับคนมีฐานะปรึกษาได้
ฐานะร่ำรวยดิพอลุง
ฐานะยากจนนี่แล้ว
โอ้ย จะคุยกันอย่างนอกกันพ่อสำนัก
บอกอีหยังเนาะ
ไปพาลูกพาหลานไปเอาเงินนำเขาแก่จังมาเพิ่ม
น้องฮักไม่ยกเมาเนาะ
โอ้ น้องหักไปตี
ในถุงมันมีอย่างแน่ๆพ่อลุง
ผมขนมแต่
ขนมยังเกี่ยวเจ็ดเลย
ขนมขนาดน้องกันไปแล้วยังจะถงยังวะ สิพอลุงมา
ครับพอลุง
เจพอลุงไปรี่ไฟแน่นนะติ
เออ
จะเป็นหัวดีฮะ
ไปเอาเงินเติม
แอน
นั่นละเขาเอลี่ไฟแน่น
เอา รีบไฟแน่นเตี๋ย
เออคือมาแต่ไส้เขาขี่ไปจอดอีกเขาให้เขาตึม
เจ้าสมบัติดีแท้
ธรรมดาเราก็มีฐานะ
เอาไปลูกไป
จังไรแม่
พาพ่อลุงมาเอาเงิน
เข้า
กับเฒ่าแก่จังเด้อลูกเด้อไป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 เบ้าเหตุ
ไปละค่ะพอลุงไปว่าต้องห่วงเลี้ยงยืมเงินพอลุงฐานะ
แต่นั้นเป็นอีกที่พอลุง
โอ้ยอยู่สารคามพอกับไป
ไปยัง
นี่แหละเขาเรียกว่าพระเอกรอยยิ้มอันหวาน
ส่วนแล้ว
พระเอกรอยยิ้มแสนหวาน
เออเป็นหนังก็ยิ้มแสนหวาน
ผู้ผานเงินไม่ยก
ว้าย แสนหวานเด้อ
นี่อะไรไป
เอาไปลูกไปเบ้าเหตุผลให้เพื่อนฟังว่าน้องจะได้เป็นตำรวจแล้ว
ไปพ่อลงไป
นี่แหละเนาะ
เป็นหยังวะ
มันอย่างนี้ เจ้าเป็นหยัง ไม่ยังละบ้า
ไปยังอีก
ไม่สนใจ
เอาละ
ล่ำแม่พอลุง
นี่ละเนาะนั่นความลำ
ว่าลำโอ้ยแต่บักหางเงี้ยวพังเงี้ยโอ้หางเงี้ยไม่เงาเพี้ย
แม่นครับ โอ้ยฟังให้มันจบก่อนนะพอลุง
ลูกเบ้ความจริง
ลูกไม่ใช่กวาง
คือกันเนาะ
นั่นเดี๋ยวเราอยู่ไหนมาเฉือนเลือดหมูนั่น
ก็เชี่ยวกันไปไหน
ขอบคุณที่แม่นะครับขอบคุณที่พ่อด้วยนะ นี่แหละน้องเพิ่นมา
แล้วไปหายืม
ขันแห่งทุกประแทงสัมมตินำในทั้งสุด เปรียบประดุจคือบุญนำมายา ไก่เอาเรือล้น
อดเอา
น้องเพียงคนต้องอาย มันเป็นเรื่องต้องทำใจต้องทำมา ได้ตามคำกล่าว อนาคตน้องมายาวตกวังเข้าสิเก้ายำจำละมา เจ้า เท่าแก่จาง ในวัน นี
ว่าที่นี่ย้อน
้
เอาไปลูกไปไปไปพากันไป
น้ำตาแค่ตาคนแก่กุ้งไม่ได้ย้อนดอกงัวอยู่ ไปละ ว่าต้องห่วงดอกเลี้ยงเหยียบเงินวัดพลุงขนาดคือยังหยังนี่ โดยเฉพาะการนี้ใช่เนี่ย ขนาด ว่าต้องห่วง ว่าต้องตกอกตกใจนี่คือพระเอกหนุ่มตั้มต้นตระกูล ศิษย์ผู้พี ข้าพี่น้องมวลตื่นหัวแท้กับท่านเรื่องไม่ยับเข้ามา
นางแนมทางน้ำตาย้อย เหลือไว้ตั้งแต่ห้อยสองเฮานั้นเคยทำมือ ห่วง ชีวิตคู่คงบ่มีเจ้าอยู่รวมห่วมกับอ้ายอีกต่อไปนางเอ้ย เจ้าสมาใจร้าย ตัวให้หักแล้วกายนี้แบบบ่มีว่าจะสั่งลาเลยน้อง หากเขาสองมันแสนสั่น อย่างมาหอ